ครับกราบสวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้ครับกลับมาพบกับอีกแล้วครับนพพร ชาแนลครับ มื้อนี้วันที่ 19 กรกฎาคม 2567 ครับ มื้อนี้มาแจ้งข่าวแจ้งการแจ้งงานครับว่ามื้อนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นอยู่ไสนะครับมีงานบ่มื้อนี้ นะครับวันนี้ นะครับวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีงานเล่นอยู่ที่ วัด มาบเตยนะครับตำบลมาบยางพร อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับเป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับไปในรูปแบบของมินิคอนเสิร์ตครับผมกสิมีศิลปินนะครับไปกสิ มื้อนี้นะครับไปถึงแล้วไปถึงหน้างานแล้วนะครับมีการเช็คสอกเช็ค sound แล้วนะครับก็มีน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ไปถึงหน้างานแล้วนะครับก็มี พี่อนิสามี พี่ปันปันนะครับพี่วรชัยพี่ฮอตดี้นะครับ ที่เห็น ถึงหน้างานแล้วนะครับแม่แก้มสกาวเดือนนะครับ อันนี้ที่เห็นไปเช็ค sound เลยครับ หน้างานนะครับกำลังคึกคืนเลยทีเดียวครับตอนนี้ประมาณทุ่มเกือบ2 ทุ่มแล้ว นะครับก็จะเห็นจากไลฟ์สด จากช่องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องหลักนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทาง หรือว่าทางช่อง พ่อนนท์นะครับก็คือเสี่ยนนท์เสี่ยโจ นะครับแล้วก็ทางของแม่แก้มทางของเพจ Facebook สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจกำลังไล่อยู่นะครับเนาะบรรยากาศกะ เป็นในความสนุกสนานครับแฟนคลับ FC น้องอุ๋งอิ๋งก็กำลังทยอยกันเข้ามานะครับหมานแล้วครับน้องอุ๋งอิ๋งหมานแล้วครับหมานตะเว้นแล้วครับขนาดบ่ได้ใส่ชุดได้ครับบ่ได้แต่ง <laughs> แต่งหน้าเต็มใส่ชุดเต็มก็ยังแค่ check sound ก็ได้มาเลยเกือบหมื่นแล้วครับ ได้มาเลยเกือบหมื่นแล้วนะครับกระทั่งมีทั้งหน้าเวทีนะครับมีทั้งพ่อพ่อแม่แม่ FC ด้านหน้าเวทีที่มาชมน้องนะครับเอามาให้แจกทิปน้องอยู่หน้าเวที ผลประกอบการจาก36ล้านครับพี่น้อง ก็คือเกิดขึ้นจากผลประกอบการ36ล้านงวดที่ผ่านมานะครับงวด16กรกฎาคมที่ผ่านมา ที่ ก่อน หวยจะออกก็วันเกิดน้องวันที่13กรกฎาคมนะครับเพิ่นได้มี การ บอกพ่อกรรชัยเนาะพ่อกรรชัยถามว่า เสียจักล้านถือบ่อย่างว่านี้นะครับพ่อกรรชัยกับน้องอิงก็บอกว่า36ล้านนะครับ กะเต็มๆนะครับบวกกับรถพ่อกรรชัยที่ไปถอยชนวันในงานวันเกิดด้วยนะครับ กะ แฟนคลับ FC ก็ได้เอามาลัยน้ำใจนะครับ ไปให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แต่ละคนก็บอกว่าถูกหวยด้วย โชคดีด้วยนะครับ ได้กับน้อง 300 บ้าง 1,000 บ้าง อะไรบ้างก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็มีต่างมาลัยต่างๆนะครับ ก็บางคนก็โอนผ่านเสี่ยนนท์นะครับ ผ่านเสี่ยนนท์ไปนะครับ กับเสี่ยนนท์ก็อ่านรายชื่อนะครับ โอ้ หลายเลยครับ แม่อันนั้นแม่อันนี้มาจากทางบ้านเนาะที่เพิ่นบ่สามารถมาได้ เพิ่นก็โอนมาให้ทางเสี่ยนนท์เป็นสะพานบุญต่อนะครับ เสี่ยนนท์ก็มีการมอบให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ จนน้องอิ๋งก็ถามว่าบ่มีของหนูบ่พ่อ บ่มีของพ่อบ่หนู บ่มีของพ่อบ่ พ่อนนท์ก็บอกว่า <laughs> มีแต่กุญแจรถเอาไปเลย เอาไปผ่อนต่อซั่น เพิ่นก็เป็นพ่อลูกแซวกันตามปกติเนาะครับเนาะ แล้วก็มี FC นะครับ พ่อจากจันทบุรีบ่ครับ เพิ่นถือแบงค์พันมาประมาณห้าใบเลยครับ บอกเอาให้ด้วยความอะไรอะ ความดีนะครับ หนูเป็นคนดี หนูเป็นเด็กดีประมาณเนี้ยครับ ให้ด้วยแบบไม่ได้หวังอะไรเลย ให้เสร็จแกก็เดินกลับออกมาจากหน้าเวที แล้วก็เสี่ยนนท์ก็ได้มาถามว่าจากไหน มาจากไหน ก็พ่อก็บอกว่ามาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ มาติดตามนะครับ แล้วก็ไม่ได้เฉพาะน้องนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนี่ มาลัยน้ำใจต่างๆ นี่ก็บ่ได้ถูกได้เฉพาะน้อง คนที่อยู่รอบข้าง บ่ว่าจะเป็นทางครูหมอนอิง แม่แก้มสกาวเดือน น้องปันปัน พี่อานิสานะครับ ที่อยู่เช็คซาวด์อยู่ก็ได้รางวัลข้างเคียงไปตามกันเลยนะครับ ก็มี FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งก็ยื่นให้นะครับ ก็เป็นภาพที่น่ารักครับ เป็นภาพที่สดใสครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็เช็คซาวด์ครับ เพิ่นชาร์จแบตมาเต็มที่ครับ เพิ่นก็บอกว่านอนเต็มที่เลยนะครับ วันนี้แบตเตอรี่เต็มนะครับ แบตเตอรี่เต็ม ก็อันนี้ขนาด 2 ทุ่มก็ยังสนุกสนานกันขนาดนี้แล้วนะครับ บ่อยากจะคิดว่าตอนที่ขึ้นคอนเสิร์ตจริงๆ นะครับ น้องบอกว่าประมาณคอนเสิร์ตจะเล่นจริงๆ ประมาณสัก 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์ วันศุกร์ด้วยนะครับ วันศุกร์ก็คิดว่าคนที่เลิกงานมาก็น่าจะหลายนะครับ ก็ติดตามของช่องต่างๆ ก็คนก็ทยอยเดินทางกันเข้ามาแล้วนะครับ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ บ่ว่าสิไปทางใด FC ก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับ เพราะว่าเป็นเจ้าแม่ เป็นจั่งใดล่ะ เป็นที่รักของทุกๆ คน FC ทุกๆ คนนะครับ บ่ว่าจะเป็นพ่อแม่ FC นะครับ ที่ ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ แต่วันนี้เราไปแสดงที่จังหวัดระยองนะครับ ใน พื้นที่ปลวกแดงนะครับ โรงงานก็หลายครับ โรงงานนิคมอุตสาหกรรม โรงงานต่างๆ พี่น้องอีสานบ้านเฮาก็คือสิเต็มอยู่พุ้นนะครับ ม่วนซื่นกันแน่นอนนะครับ มาผ่อนคลายกันเนาะ มารีแลกซ์กันในวัน เย็นวันศุกร์นะครับ ก็ขอให้มีความสุขเหมือนวันศุกร์นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็ เช็คซาวด์แต่ละเพลงก็โอ้สุดยอดครับ เพลงอะไรอะที่ย่าเพิ่นซ้อมให้เนี่ย เสียง เพิ่น รู้สึกสิเป็นสาวขึ้นเนาะครับเนาะ ตั้งแต่เป็น 18 ปีมานี่ก็เสียงเพิ่นนี่มาเต็มครับ เสียงเพิ่นจัดตกจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ รับประกันคุณภาพนะครับ มื้อนี้ม่วนแท้แน่นอนนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็ ต้อนรับ FC แฟนคลับนะครับ บ่ได้ถือตัวนะครับ นั่งกับพื้นเลยทีเดียว นั่งบนเวทีนะ นั่งแป้นนะฮะ นั่งบนแป้น ให้ FC ถ่ายรูป ให้ FC ได้ มาถาม มา ขอจับมือ โชคมือหมานแน่เนาะ แม่ๆ เพิ่นก็ มาขอจับมือเพื่อเป็นสิริมงคล เพื่อเฮงๆ เนาะ น้องก็บ่ได้ถือโตอิหยังครับ บ่ได้มีแสดงอาการอิหยัง น้องก็มีความยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับ มีความยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับแขก ก็ถือว่าเป็นการ PR นะครับ เป็นการ PR ซอยพ่อนะครับ ซอยบอสโจในโตนะครับ ก็คือเป็นศูนย์หน้านะครับเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งก็กลายเป็นศูนย์หน้าของวงการสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแล้วนะครับ บางครั้งพ่อโจนะครับ อาจจะยังไปบ่ถึงงานนะครับ อาจจะยังติดภารกิจ หรือว่าคุยการคุยงานอยู่ น้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับ ลูกสาวหล่านี่แหละครับ ก็ไปต้อนรับแขก ไปต้อนรับแฟนคลับ FC แทนพ่อนะครับ ถือว่าเป็นลูกคู่พ่อลูกคู่บุญนะครับ ก็ว่าได้นะครับ เป็นตาออนซอนหลายครับมื้อนี้ โอ้ย พลัง 36 ล้านเฮานะครับ หลั่งไหลกันไปเลยทีเดียวนะครับ อันนี้แค่ หัวค่ำนี่ครับ บ่อยากจะคิดตอนดึกๆ เลยนะครับ หรือว่าตอนเต้ยลาเสร็จ หรือว่าตอนที่คอนเสิร์ตจบ รับรอง นะครับ ผลบุญของ 36 ล้านนี่ รับรองว่า ผมว่าบ่ต่ำกว่าแสนนะครับมื้อนี้ แสนแตกแน่นอนนะครับ กะถ้ามีข่าวข่าวจั่งใดกะสิมาอัปเดตคืบหน้าให้ ทางพี่น้องให้ได้เบิ่งได้ฟังกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีครับ